วันนี้นะคะดาก้าเนี่ยเขาจะต้องมาทำอะไรที่เขาไม่เคยทำมาก่อนในชีวิต ตัดผมให้ตัวเอง ไปสอบอีกป่ะ
ผมกลัวครับ
ลองดู สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ กลับมากับช่อง Life of Bow นะครับ
ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปจากพวกเราเนาะ
ครับ
วันนี้นะคะดาก้าเนี่ยเขาจะต้องมาทำอะไรที่เขาไม่เคยทำมาก่อนในชีวิต สิ่งนั้นก็คือ ตัดผมให้ตัวเอง ช่วงนี้นะคะ ร้านตัดผมที่กรุงเทพเนี่ยปิดเนาะเพราะว่าเราอยู่ในช่วงที่สถานการณ์โควิดยังรุนแรงอยู่เนาะทุกคนก็จะต้องกักตัวอยู่ที่บ้านนะคะ แล้วก็เรียนออนไลน์ทำงานออนไลน์ เราก็เลยไม่ได้ไปตัดผมเนาะไม่มีโอกาสได้ไปตัดผม วันนี้เนี่ยแม่โบก็เห็นว่าผมดาก้าเนี่ยค่อนข้างที่จะยาวแล้วนะคะ จริงๆอะแม่โบอยากจะตัดให้เอง แต่ว่าเดี๋ยวคนจะหาว่าแม่โบทำโทษดาก้าเนาะ <laughs> ก็เลยให้ตัดผมให้ตัวเองดีกว่า เนาะ
อ๋อโอเคครับ
ให้ตัดผมให้ตัวเองแต่ว่าถ้าเกิดใครเห็นดาก้าหลังจากคลิปนี้นะคะ ใครเห็นดาก้าใส่หมวก <laughs> ก็ไม่ต้องสงสัยนะเพราะว่าอาจจะปิดบังอะไรบางอย่าง เนาะก็โอเคกันเดี๋ยวไปเป็นกำลังใจให้ดาก้าตัดผมให้ตัวเองกันนะคะ
ครับ ผมจะตัดทรงนี้นะครับ
จะได้ไหมนะ รู้สึกไงบ้างลูกไปสอบอีกป่ะ
ผมกลัวครับ
กลัวมากกว่าไปสอบอีกป่ะ
ไม่เท่าครับ แต่ยังกลัวอยู่ครับ
หรอกลัวทำไมอะลูก
ผมไม่อยากให้ผมของผมดูไม่ดีครับ
อย่างมากก็ใส่หมวกนะ
ผมต้องใส่หมวกใช่ครับ
โอเค ที่สำคัญคืออะไรรู้ป่ะพ่อก็ไม่รู้นะเนี่ย โอเคไปกันเลย
ก่อนเลยนะครับ เราจะเอาอันนี้นะครับ
กิ๊บหนีบก่อนใช่ไหมลูกด้านบน
จะเอาผมของผม ตรงนี้แล้วทำอย่างนี้ โอเคครับ อุ้ยผมตื่นเต้นนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะออกยังไง แต่ผมจะทำครับ งั้นเราไปตัดกันนะครับ
นี่เราจะเลือกอันไหนก่อนดีแม่ว่าเอาอันใหญ่ๆก่อนดีกว่าลูก
งั้นเอาอันนี้ก่อนนะครับ
โอเค ไหนลองใส่เป็นไหม โอเคเดี๋ยวเสียบปลั๊กนะ
ครับ
ตกลงว่าดาก้าบอกว่าอยากให้แม่ช่วยงั้นเดี๋ยวแม่ลองสิ ลองดู ไม่ได้เจ็บเลยนี่ลูก
มันแค่ดูอย่างนี้นะครับ แต่มันสั้นกว่า
ถูกต้องถูกต้อง
ฮัลโหล ฮัลโหล
มันดูเป็นไงเดี๋ยวแม่ดูนะ แม่
<laughs> งั้นผมขอไปเปลี่ยนเสื้อก่อนนะครับ บ๊ายบาย
นี่ก็เป็นทรงผมของดาก้าที่แม่โบตัดให้นะ
ครับ
คะทำไมตอนที่แม่โบตัดให้เราดาก้ารู้สึกเกรงมากเลยอ่ะ
ผมก็เห็นว่าแม่ไม่เคยทำก่อนครับ ผมก็กลัว
กลัวเพราะว่าแม่ไม่เคยตัดให้เหรอแต่จริงๆตอนเด็กแม่ตัดให้ดาก้านะ
ครับ อ๋อ
แต่ไม่เคยใช้แบตเตอเลี่ยนไงนี่น่าจะเป็นครั้งแรกที่ลองใช้แบตเตอเลี่ยนกับดาก้าถ้าเกิดใครอยากเห็นแม่โบตัดอีกนะคราวหน้าเนี่ยจะแบบว่าตัดให้สั้นกว่านี้ให้เป็นทรงกว่านี้เนาะ
คราวหน้านะครับ ผมจะตัดผมของแม่
โอ้ หรือตัดให้พ่อดี
แม่ดีกว่าครับ
<laughs> ถ้าใครอยากดูนะคะขอสัก 20,000 ไลค์นะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวจะเสียสละผมให้ดาก้าตัดให้ดูนะคะถ้าใครชอบผมดาก้าที่แม่โบตัดนะก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะ
ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบายบู
ออกมาโจะออกมาโกออกมาโปจริงจริงสิงกัน อยู่ตรงนี้อาเธอกับฉันสนุกสนานให้ฮากันไป ออกมาลอง ออกมาลุย ออกมาคุยทำได้เต็มใจ อยากให้เราทำอะไรที่แห่งไหน ก็ขอบอกมา ส่งเสียงเข้ามาหน่อย